รู้ไหมคะ อาหารที่เรากินทุกวันมีผลกับน้ำขาวด้วยนะ โดยเฉพาะน้ำขาวที่เยอะมีกลิ่นหรือคัน มาดูกันว่าอาหารแบบไหนที่ควรเลี่ยง อาหารที่อาจกระตุ้นให้เกิดน้ำขาวผิดปกติ 1. อาหารหวานจัด ก็จะทำให้น้ำตาลสูง ทำให้เกิดเชื้อราในช่องคลอด จะเสี่ยงทำให้เกิดน้ำขาวข้น คัน ติดเชื้อราได้ง่าย 2. ของมันของทอด เพิ่มการอักเสบในร่างกายอาจทำให้น้ำขาวมากขึ้น 3. นมและผลิตภัณฑ์จากนม อันนี้เกิดได้ในบางคนส่วนน้อยนะ ถ้าร่างกายแพ้นม หรือย่อยแลคโตสไม่ได้ อาจส่งผลทำให้น้ำขาวเปลี่ยนแปลง 4. อาหารหมักดองแอลกอฮอล์ อันนี้บางคนอาจจะเป็นบ่อยนะ ก็จะทำให้สมดุลจุลินทรีย์ในช่องคลอดเสียทำให้เกิดน้ำขาวนะ ถ้ารู้สึกว่าน้ำขาวมีกลิ่น คัน หรือเปลี่ยนแปลง ลองลดอาหารพวกนี้ลง แล้วเน้นกินผักผลไม้ดื่มน้ำเยอะๆแทนดูนะคะ แล้วก็อาจจะเสริมด้วยโยเกิร์ตหรือโปรไบโอติกช่วยปรับสมดุลในช่องคลอดได้ดีเลยค่ะ หากปรับพฤติกรรมตามที่กล่าวข้างต้นแล้วยังไม่หายอาจบ่งบอกถึงการติดเชื้อนะ อันนี้ต้องรักษาแล้ว หากใครมีปัญหาสุขภาพหรืออยากปรึกษาก็สามารถจิ้มลิงก์หน้าช่องติ๊กแล้วทักมาปรึกษาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาตอบไวมากๆเลยนะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ได้เลยนะ จะได้รู้ทันสุขภาพผู้หญิงง่ายๆแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ